ปกติเวลาเราพูดถึงเรื่องน้ำเนี่ยนะคะ เราก็จะนึกถึงฝนตก แล้วก็ไหลลงแม่น้ำลงทะเลวนๆกันไปแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นภาพที่เราคุ้นเคยกันดี
แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาลองเจาะลึกแนวคิดที่อาจจะพลิกความเข้าใจเดิมๆของเราไปเลยก็ได้ คือ ถ้าโลกเราเนี่ยแหละค่ะที่สร้างน้ำขึ้นมาเองจากข้างใน
อือหือ
นี่คือการดำดิ่งของเราในวันนี้ค่ะ สู่ทฤษฎีน้ำปฐมภูมิ หรือ primary water จากข้อมูลที่เราเพิ่งได้รับมาเลยค่ะ
ครับ เป็นแนวคิดที่ ตั้งคำถามพื้นฐานมาก ๆ เลยนะ ว่าน้ำปริมาณมหาศาลบนโลกเราเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่
ใช่ค่ะ
คือแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ ชี้ให้เห็นถึงทฤษฎีแล้วก็หลักฐานที่สั่งสมกันมา น่าจะกว่า 300 ปีได้นะครับ
โห นานเหมือนกันนะคะ
ครับ ว่าน้ำเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากแค่ฟ้าฝนอย่างเดียว แต่อาจจะมีการสร้างขึ้นใหม่ ลึกๆเลยนะ ภายในเปลือกโลกแล้วก็เนื้อโลกอย่างต่อเนื่องด้วย
อืม
ซึ่งถ้าเรื่องนี้มันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเรื่อง ความขาดแคลนน้ำไปเลยก็ได้นะครับ
โอเคค่ะ ฟังดูน่าสนใจมากๆเลย งั้นเรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจแนวคิดเรื่องน้ำปฐมภูมินี่ให้ชัดเจนขึ้น
ครับผม
แล้วก็มาดูกันว่าเอ๊ะมันมีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนบ้าง หรือว่ามีคำถามอะไรที่ยังแบบว่าน่าคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยมาเคลียร์ภาพรวมกันนิดนึงก่อนนะคะ ในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาแบ่งประเภทน้ำไว้หลายอย่างเหมือนกันค่ะ
ครับ
ก็มีน้ำในบรรยากาศเนาะน้ำทะเล น้ำผิวดินที่เราเห็นกันอย่างในเขื่อนแม่น้ำลำคลอง
ครับ ที่เราใช้กันประจำ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีน้ำในดินตื้นๆ น้ำบาดาลที่อยู่ลึกลงไปในชั้นหิน แล้วก็ตัวเอกของเราวันนี้น้ำปฐมภูมิค่ะ
ครับ จุดสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือน้ำปฐมภูมิเนี่ยเขาให้นิยามว่าเป็นน้ำที่เกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยา ภายในโลกเองเลยนะครับ
อ๋อ เกิดจากข้างใน
ใช่ครับ แล้วพบในชั้นหินที่เรียกว่าหินผลึก หรือ crystalline rock ซึ่งปกติเราอาจจะไม่ค่อยคิดว่ามันจะมีน้ำอยู่เยอะขนาดนั้น
อืม อืม ค่ะ
ลึกลงไปกว่า 300 เมตรนะครับ และทฤษฎีนี้ก็มองว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าต้นกำเนิดของน้ำทั้งหมดบนโลกเลยด้วยซ้ำ
โห ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งมันต่างจากน้ำบาดาลทั่วไปที่เรามักจะเข้าใจกันว่ามาจากน้ำฝนที่ซึมลงไปใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าน้ำเนี่ยมันไม่ได้ซึมลงมาจากข้างบนอย่างเดียว แต่ว่าอาจจะสร้างจากข้างล่างขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วมันสร้างขึ้นมาได้ยังไงคะ ในหินแข็งๆ ลึกๆแบบนั้นนะคะ
มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายเรื่องนี้ครับ ทฤษฎีหนึ่งเนี่ยเขาเชื่อมโยงกับแร่ธาตุ
ค่ะ
อย่างแร่ที่ชื่อเมเจอไรต์ที่พบในชั้นเนื้อโลก คือภายใต้ความดันอุณหภูมิสูงมากๆเนี่ยมันกักเก็บออกซิเจนเอาไว้ได้
อื
ทีนี้พอสภาวะมันเปลี่ยนไป ออกซิเจนก็จะถูกปล่อยออกมา แล้วก็มารวมกับไฮโดรเจนที่มีอยู่แล้วภายในโลก ก็กลายเป็นน้ำ H2O ขึ้นมา
อ๋อ แค่นั้นเลยเหรอคะ
อันนี้ทฤษฎีหนึ่งนะครับ อีกทฤษฎีที่แบบว่าน่าสนใจมาก ๆ เลย เสนอโดยสตีเฟนไรซ์ตั้งแต่ปี 1934 นู่นเลย
ค่ะ
เขาบอกว่าความร้อนใต้พิภพเนี่ยร่วมกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า triboluminescence
ชื่อยากจังค่ะ มันคืออะไรคะ
มันคือการเรืองแสงเวลาหินมันเสียดสีกัน หรือว่าถูกกดทับแรงๆน่ะ
อ๋อ ค่ะ
ปรากฏการณ์นี้บวกกับความร้อน สามารถไปปลดปล่อยออกซิเจน O กับไฮโดรเจน H จากแร่ธาตุบางอย่างในเนื้อหินออกมาได้
ค่ะ
แล้วก็ทำปฏิกิริยาที่เรียกว่า cold oxidation คือมันเป็นการรวมตัวกันทางเคมีที่อุณหภูมิไม่สูงมากนัก กลายเป็นโมเลกุลน้ำ H2O ใหม่ขึ้นมาเลย
โห สร้างน้ำใหม่จริง
ใช่ครับ จุดสำคัญคือ ทฤษฎีนี้เชื่อว่าน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นน้ำใหม่ที่สังเคราะห์ขึ้นมาทางเคมี ไม่ใช่น้ำฝนเก่าๆที่ซึมลงไปลึกๆนะครับ
โห ฟังดูแบบว่าเหมือนในนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะคะ แต่ว่ามันมีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ บ้างไหมคะ หรือว่าเป็นแค่ทฤษฎี
มีครับ มีการค้นพบที่น่าสนใจอยู่ อย่างเช่น มีรายงานการตรวจพบแหล่งกักเก็บน้ำที่เขาบอกว่าใหญ่มาก เทียบเท่ามหาสมุทรอาร์กติกเลยนะ
ฮะ จริงเหรอคะ
อยู่ลึกใต้แผ่นเปลือกโลกเอเชีย ในชั้นเนื้อโลกครับ อันนี้ก็เป็นการศึกษาทางธรณีฟิสิกส์ แต่ถ้าเอาที่จับต้องได้มากขึ้นหน่อย ก็ต้องยกตัวอย่างงานของรีสคนเดิมเลย
ค่ะ
เขาเคยทดลองเจาะลงไปในชั้นหินแข็งกลางทะเลทรายที่แคลิฟอร์เนียเลยนะ ที่ที่แบบไม่มีใครคิดว่าจะมีน้ำแน่
ใช่ค่ะ ทะเลทรายนี่นะ
ๆปรากฏว่า เจาะไปแล้วได้น้ำครับ ได้ปริมาณมหาศาลด้วยถึง 8,000 ลิตรต่อนาที
โห เยอะมาก
ครับ อันนี้เป็นกรณีศึกษาที่น่าทึ่งมาก แล้วก็ยังมีแหล่งน้ำในเมืองเก่าแก่อย่างเบรุตหรือดามัสกัส ที่เขาอาศัยน้ำจากบ่อบาดาลลึกๆ ที่ไหลไม่เคยหยุดมาเป็นร้อยๆปีแล้ว ซึ่งก็เชื่อกันว่าเป็นน้ำปฐมภูมินี่แหละครับ
อืม ก็น่าคิดนะคะ แต่ว่าถ้าน้ำนี้มันถูกสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ แบบนี้ ทำไมมันถึงยังไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง หรือว่าทำไมเรายังไม่เห็นหลักฐานที่มันชัดเจน ชนิดที่ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยล่ะคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับ คือแหล่งข้อมูลก็ชี้ประเด็นนี้เหมือนกันว่า นักวิทยาศาสตร์กระแสหลักส่วนใหญ่ก็ยังคงยึดกับแบบจำลองวัฏจักรน้ำที่เราคุ้นเคยกันอยู่
ค่ะ ก็คือฝนตกไหลลงทะเลระเหย
ใช่ครับ คือน้ำมาจากน้ำฟ้าหรือ precipitation แล้วก็หมุนเวียนอยู่ในระบบปิดเป็นหลัก เขาอาจจะมองว่าหลักฐานเกี่ยวกับน้ำปฐมภูมิที่มียังไม่เพียงพอที่จะล้มล้างแบบจำลองเดิมได้ หรืออาจจะมีการตีความหลักฐานแตกต่างกันออกไป
อ๋อค่ะ
ทฤษฎีน้ำปฐมภูมิเนี่ยมันเหมือนเป็นการเสนอมุมมองที่ต่างออกไป คือเพิ่มมิติแนวตั้งเข้ามาในวัฏจักรน้ำครับ
มิติแนวตั้ง
คือมีน้ำใหม่ที่ผุดขึ้นมาจากข้างล่าง ตามรอยแตกของหินหรือ fractures fissures ขึ้นมาเติมระบบน้ำบาดาลแล้วก็ระบบน้ำผิวดินตลอดเวลา ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นแนวคิดที่ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็การยอมรับในวงกว้างต่อไปครับ
เข้าใจแล้วค่ะ พอเห็นภาพเลย แล้วทีนี้เรื่องนี้มันสำคัญกับเรายังไงฮะ ศักยภาพของมันคืออะไรคะ What's the potential here?
โอ้โห ถ้าทฤษฎีนี้มันถูกต้องแล้วก็พิสูจน์ได้จริง ๆ นะครับ ศักยภาพนี่มหาศาลเลย
ค่ะ
ลองนึกถึงแหล่งน้ำที่อาจจะยั่งยืนกว่าเดิม มีปริมาณมาก แล้วก็อาจจะสะอาดกว่าน้ำผิวดินด้วย เพราะมันมาจากที่ลึกไม่ค่อยปนเปื้อนง่าย
อืม จริงด้วยค่ะ
ๆ มันอาจจะเป็นคำตอบสำหรับพื้นที่แห้งแล้ง หรือพื้นที่ที่แหล่งน้ำเดิมมันเริ่มไม่พอใช้แล้วก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วการเข้าถึงน้ำปฐมภูมิเนี่ยที่เขาเชื่อว่ามันมีอยู่ทั่วไปในชั้นหินลึกทั่วโลก อาจจะประหยัดพลังงานกว่าการสร้างท่อส่งน้ำขนาดยักษ์ ข้ามภาคข้ามประเทศอะไรแบบนั้นด้วยซ้ำ
อ๋อ เพราะมันอาจจะอยู่ใกล้แหล่งที่ต้องการน้ำมากกว่า
ใช่ครับ แต่แน่นอนในแหล่งข้อมูลก็ย้ำนะครับว่า ถึงแม้จะเป็นน้ำที่สร้างขึ้นใหม่ การนำมาใช้ก็ต้องคำนึงถึงอัตราการไหลที่ยั่งยืนด้วย ไม่ใช่ว่าสูบขึ้นมาใช้ได้ตามใจชอบเลย
ค่ะ ก็ต้องบริหารจัดการให้ดี
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ก็คือมีแนวคิดที่น่าสนใจ แล้วก็มีหลักฐานบางส่วนที่ชี้ว่า โลกของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่น้ำที่หมุนเวียนจากฟ้าสู่ดิน สู่ทะเลอย่างที่เราเรียนกันมา แต่อาจจะกำลังผลิตน้ำใหม่จากภายในตัวเองอยู่ตลอดเวลาก็เป็นได้
ใช่เลยครับ แม้ว่าการดำรงอยู่จริง ๆ และก็ปริมาณของน้ำปฐมภูมิเนี่ยจะยังเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ถูกบรรจุในตำราเรียนวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับ
ค่ะ
แต่ข้อมูลที่เราได้สำรวจกันวันนี้ก็ถือว่าเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับแหล่งกำเนิดน้ำแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ
น่าคิดจริง ๆ ค่ะ ทิ้งท้ายให้เราได้คิดตามกันไปนะคะว่า ถ้าสมมติฐานเรื่องน้ำปฐมภูมินี้มันเป็นจริงขึ้นมาทั้งหมดเลยเนี่ย การที่เราค้นพบ แล้วก็สามารถเข้าถึงน้ำที่โลกสร้างเองได้อย่างยั่งยืนจริงๆ
ครับ
มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการจัดการทรัพยากรน้ำและอาจจะรวมไปถึงปัญหาความขัดแย้งเรื่องน้ำในอนาคตที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ เนี่ย ไปได้มากน้อยแค่ไหนกันคะ